ก็โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบอีกแล้วนะครับกับ Navyan FF หรือ Navyan BB นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำปกแบนเนอร์แบบผมนั่นเองนะครับอันดับแรกก็เราต้องมีคือแอป Pixel Lab นะครับหรือแอปนี้แหละ แอปฟ้าเนี่ยกดเข้าไป ก็มี2แอปนะฮะที่เราต้องใช้คือแบบเป็นวิธีผมนะครับ ถ้าใครขึ้นนี้ให้กดยกเลิกนะ ยกเลิก กดไปที่ตัว A นะครับ กด edit ตรงนี้นะ edit กดตรงนี้นะครับ โอเคให้เรา ลองแป้นพิมพ์มันขึ้นมาแล้วก็เขียนชื่อเลยนะฮะ เขียนอะไรก็ได้ที่เราต้องการ แต่แนะนำให้เป็นชื่อดีกว่านะครับ ชื่อ โอเคนะเขียนชื่อแล้วนะ โอเคนะครับ เขียนชื่อแล้วนะผมจะเขียนเป็น NAV นายเย็น โอเคไป ก็ขยายนะให้มันใหญ่ๆ ไปเลยนะ ขยาย แล้วก็ให้เราเลื่อนมาครับเนี่ยเลื่อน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  เลื่อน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  color นะฮะ color กดไป แล้วก็เลือกสีเลย เดี๋ยวมันจะสีแดงแล้วกัน ก็มาที่ฟอนต์นะฮะ ลิงก์ฟอนต์นะจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับผมโอเคแล้วก็มาที่ my font นะใครที่โหลดฟอนต์มาแล้วนะ my font แล้วก็เลื่อน หาฟอนต์ที่เราจะใช้เลย นะครับผม ได้ไหนดี อันนี้ไหม นี่ก็เท่ดีเหมือนกันนะ ใช่นี่ก็เท่เนี่ย แล้วก็ให้เราเลือกนี้ กดตรงนี้ฮะกด มันตุ๊ดเลย ก็ให้เราเลือกสีนะครับผม นะครับนี่คือความหนานะ ให้เป็นประมาณนี้ประมาณ7สีดำ เข้ามาถูก โอเคประมาณนี้นะครับเคยจะเพิ่มเลยก็ได้ นะครับพอได้แล้วนะครับก็ให้กด ที่รูปกระดาษซ้อนกันเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละแล้วก็กดตรงนี้นะครับ อันแรกอันที่สอง ที่มันถัดจากข้อโคเลอร์นะครับ แล้วก็กด save นะฮะ save M อันนั้นแหละ อันที่สอง คือกดแชร์ รอนะครับ เสร็จไปกดออกจากแอปไปเลยนะครับผม โอเคแล้วก็แอปต่อไปที่เราต้องใช้คือ แอปนี้ครับมันชื่อว่า Photo Edition นะฮะแต่เป็นภาษาจีนเนาะ คือใครเพิ่งโหลดมา เดี๋ยวจะสอนตั้งค่าด้วยนะครับกดเข้าไป โอเคกดไปเลย กดอนุญาตครับ มันจะเป็นภาษาอย่างนี้เนาะกดตรงนี้นะครับ ภาษาอย่างนี้ครับกดตรงเนี้ยเลย สามขีดแล้วก็กดตรงรูปฟันเฟือง กดเข้าไป รูปฟันเฟืองแล้วก็ นี่นะครับตรงนี้นะ มันจะเขียนว่า English ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ครับกดเข้าไปครับ นี่ครับ English ตัวจริงมันคือแบบ Auto English นะครับ กดตรง English ตัวนี้ กด Restart นะ Restart รอ โอเคสักครู่เดี๋ยวผมมา ก็โอเคครับกดคำว่า new นะครับเป็นรูปกระดาษกด new แล้วก็ให้เขียนตาม ผมนะครับ เขียนตามผมเลยนะโอเค รอแป้นพิมพ์ เขียนตามผมว่า2560 คูณ 423นะครับ423กดโอเคครับทุกคนโอเคไป กดไปเลยนะ รอ สักครู่นะครับพอมันขึ้นมาแล้วให้เลื่อนตรงนี้เห็นไหม เลื่อนมาแล้วก็ เลื่อน หาคำว่า text นะฮะ text คำว่า text แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็กดที่อันที่สองที่เป็นรูปภาพนะกดเข้าไป กดอันที่สองนะครับกดเข้าไป แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ เลื่อนออกมาครับ ให้คุณมาที่เอฟเฟกต์นะฮะที่ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างมั้ง นะครับผม เลื่อนหาเลย มันไม่ขึ้นเน็ตมันช้า โอเคครับมันก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ให้เราเลือกเลยครับเลือกเลย มันจะประมาณไหนนะครับ อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ใช่ครับ คือเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ผมเลือกเสร็จแล้วแล้วกันไปดูเลยได้แล้วครับให้กดขยายเลยนะ ขยายให้มันใหญ่ๆนี่ประมาณนี้ วันนี้นะครับให้เรากดตรงรูปกระดาษที่มันซ้อนกันสองแผ่นนะ กดเข้าไปแล้วก็กด เครื่องหมายกุญแจให้เป็นรูปล็อกนะครับ โอเคก็กดบวก กดเหมือนเดิมครับทำแล้วก็ใส่ อันนี้เราลงไปนะครับ มาสคอตเราลงไปเลยนะครับ วิธีการใส่มาสคอตนะครับให้ไปที่ไอที่เราเซฟมาสคอตไว้นะครับ ของผมก็อยู่ใน นี่ได้ละนะครับตัวนี้ กด apply นะครับ กดปรับขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะ ไม่นำให้เล็กมากนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับแล้วก็กดเหมือนเดิม แล้วก็เอาชื่อของเรามาใส่ ไป คือผมจะคือชื่อของเรามาใส่นะครับ โอเคชื่อเรามาใส่นะ ที่เราเซฟมาเมื่อกี้นี้นะครับมาใส่เลย นะครับเอาใส่เลยนะ อยู่ใน Pixel Lab นะครับ นี่ Pixel Lab ก็นี่ครับ ที่ผมเพิ่งบันทึกไปเมื่อกี้นี้นะครับ กดเข้าไปกด Apply เหมือนเดิม โอเค ใหญ่ปรับให้มันใหญ่ๆเลย แล้วก็กด ตรง เหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้เหมือนเดิม โอเค แล้วก็กดตรงนี้นะครับ โอเคกดโอเค ก็เลื่อนหาเอฟเฟกต์ที่เราจะใส่นะครับ คุณจะเอาเอฟเฟกต์อะไรก็ เลือกได้เลยนะครับ โอเค สักครู่ ทักอะไรไปตอนนี้วะ นั่นแหละ สักครู่นะครับ ปิดไปแล้วนะ ไป โอเคให้เราหาเอฟเฟกต์มาใส่นะครับอันนี้ก็ได้ นะ apply ไปแล้วก็กด ขยายให้มันใหญ่ๆเลยนะครับ ให้มันบังกว่านี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดล็อกแล้วก็เลื่อนให้มัน มาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วก็กดบวกใหม่ถ้าคือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะพอใจนะครับก็เราจะทำไปตอนที่ ผมทำเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ทำเยอะนะเนื่องจากว่า มันนานนะครับ ไม่ได้เอามาใช้ กดเข้ามาถูกเลยนะครับ กด apply ก็ให้เลือกตรงเนี้ยเหมือนเดิมครับมาที่ฟิต กดรูปดินสอนะครับ เขียนไปเลยนะ ว่าคุณต้องเอา2560คูณ1440นะครับแล้วก็กด apply ไป มันจะประมาณนี้แล้วก็กด เนี่ยจะลืมตรงนี้นะครับให้ปรับเป็น นะครับให้ปรับเป็น0โอเค แล้วก็กดเครื่องหมายถูกเลยนะครับ กดเครื่องหมายถูกเลย โอเคแล้วก็ให้คุณมาเพิ่มภาพพื้นหลัง อันหนึ่งนะครับ โอเคผมจะเลือกให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่ง อาจจะไม่นิดก็ได้ เนี่ยประมาณเนี้ยก็ได้ผมขี้เกียจหาแล้ว นั่นแหละ ก็ปรับให้มันใหญ่ๆไปเลยนะครับ ปรับแบบให้มันใหญ่ๆไปเลยอะประมาณนี้ ให้มันแบบใหญ่กว่าภาพที่เรากำหนดไว้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยกดเหมือนเดิม กดล็อกก็กดเลื่อนลงมาข้างล่างเห็นไหม เสร็จแล้วนะครับมันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็กดเข้ามาถูกครับ แอปพลายเหมือนเดิม ก็รอ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ที่มันจะขึ้นเป็นรูปแบบนะครับผมให้เราทำงาน กดไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม